ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาพี่เอจาก Acapital อีกแล้ว แล้ววันนี้นะครับเข้าเกมมานะครับเพิ่งอัปเดตใหม่ล่าสุดไปเมื่อประมาณบ่ายโมงที่ผ่านมานี่เองนะก็เป็นอีเวนต์ใหม่นะเห็นไหมก็อัปเดตล่าสุดนะครับ ห้าจุดหกจุดศูนย์ นะเรียกว่า patch นี้อัพถึงสองครั้งแล้วนะครับนะนี่ครับครับของเก่าก็เป็น ห้าจุดศูนย์ ก็เป็นพวก Fairy Tail นะ Magic Town เห็นไหม ห้าจุดห้าจุดศูนย์ เนี่ยก็มี unit ใหม่ครึ่งหลัง แล้วตอนนี้อีกจุดหนึ่งเป็น ห้าจุดหกจุดศูนย์ นะครับเพิ่ม raid ใหม่นะครับเป็น raid ที่ชื่อว่า Ribbon Army City นะก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Dragon Ball จะเป็นตัวไหนยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับนะก็ในเกมเนี่ยก็จะมีเขียนว่า อีเวนต์นะครับบวกพิเศษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Mission Jewel นะก็คือคนที่ทำตัวละครลับก็จะสามารถทำหาง่ายขึ้นนะเออประมาณนี้นะครับ แวะเวียนเข้ามาดูสักนิดนึงนะอ่ะ มันจะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะ raid ใหม่นะครับนะนี่มันเขียนว่า West City นะครับนะนี่ West City นะฮะก็จะมีตัวให้ลงมันต้องลงช่วยกันนะนี่เห็นไหม West City ANDROID Attack นะครับนะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นกุลิลินนะฮะก็จะแลก แลกอะไรมาดูกันเนี่ยมันมีเขียนว่า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เศษนะเศษพวกนี้จะได้จากการลง raid นะครับนะ ยี่สิบห้า power cell นะก็แลกเซลล์ im imperform นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็แลกอ่าหนึ่ง infinity power core แล้วก็สองร้อยเนี่ยแลกหนึ่ง mini time machine นะก็สองอันบนเนี่ยน่าจะเอาไว้แลกเซลล์นะครับนะทับทำเซลล์นะเซลล์เนี่ยมันจะเป็นตัว legend นะนะครับแล้วก็ทำขึ้นไปเป็น mythic ได้นะครับแล้วก็เจ้าตัว mini time machine เนี่ยน่าจะเป็นตัวของอ่าเจ้าตัวของไอ้ทรังนะเออนี่คือเขากำลังจะลงกันนะพี่ขอเซตตัวสักนิดหนึ่งนะเพื่อที่จะไปช่วยเขาลงนะเราลองดูซิว่าเราจะลงกันไหวหรือเปล่านะครับ raid อืม พอเป็นการลงครั้งแรกนะเราก็ต้องดูนะครับว่า ตัวละครอะไรต่างๆเนี่ยจะเอาตัวไหนไปเรายังไม่เคยเห็นนะพี่เอก็ยังไม่เคยเห็นนะครับนะตรงนั้นต้องลองดูนะ นะ วัวเยอะเหลือเกินไม่รู้จะเล่นตัวไหนทุกคน อารูมาฮาดิคูเต้ เราเอาแนวตัว damage ไปนะไม่เอาพวกตัว ธรรมดาไปนะตัวนี้มีตัวจะหา ที แอร์ ตัวหนึ่ง ที แอร์ ดี ดี ที แอร์ ดี ดี เอาเป็นประชามลการ โอเค อ่ะโอ้ยเขาลงกันเต็มแล้วอ่ะอดเลยเรา ประมาณนี้นะมันก็ต้องลงไปตรงนี้นะ ก็ต้องมาที่อ่าผมแดงนะแล้วก็มาซื้อตั๋วตรงนี้นะมันจะใช้เงิน สองพันห้าร้อย นะครับตรงนี้นะ ในการเปิดเข้าไปนะ เสียดายนะครับเมื่อกี้เราดูกันไม่ทันนะ เราเปิดใหม่ดูนะเผื่อมีคนเข้านะ มีคนเข้าอยู่นะครับนะไม่แคร์ครับมาใหม่เลยครับผมอ่าลงสดนะลงใหม่นะเพราะว่าอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะมันยังเป็น raid ใหม่นะทุกคนนะอาจจะยังมีอะไรผิดพลาดก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับ อ่า เวซ่า สุดยอดมาก เขียนว่าอะไร noise ก็เจ้าตัวเลทนี่นะครับนะคิดว่าน่าจะมีตัวแอร์อยู่นะอืม ต้องลองดูนะว่าตัวไหนโอเคนะที่พี่เลือกหยิบตัวต่างๆมาเนี่ยยังไม่ใช่สูตรสำเร็จนะก็ต้องไปรอดูในเกมนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปรอดูพร้อมกันเลยนะฮะ นะครับ นี่เราก็มันเพิ่งอัปเดตเลยนะมันก็เลยแบบมั่วซั่วหน่อยนะทุกคน นี่ อ่าเวซิตี้นะครับ นะ ด่านจะเป็นยังไงต้องไปรอดู นะฮะ ก็เรียกว่ามันอัพออกมาเยอะมากนะทุกคนนะมันทำออกมาแพทเนี้ยมันทำออกมาเยอะนะอันนี้ก็สาวกดราก้อนบอลนะครับก็ต้องมา มาลองดูนะ เพราะว่าตัวเองจะได้ มีตัวดีๆใช้นะรู้สึกว่าเซลล์เนี่ยจะเป็นตัวแอร์นะ ถ้าพี่เอ ดูไม่ผิดนะฮะ โอเค เข้ามาแล้วนะครับ กว้างมาก ด่าน กว้างมากเดี๋ยวขอดูนิดนึง ก็ทางนี้เลยนะเลทก็จะปิดแล้วนะทุกคนนะอ๋อนี่ นี่ก็มันจะวิ่งออกมาทางนี้นะ มาทางนี้ เช็คหน่อยวางแอร์ได้ไหมโอเควางได้ โอเคครับเลทเริ่มแล้วนะ จริงๆไม่ควรวางตัวเขาเรียกว่าไงนะตัวตัวเงินนะก่อนนะครับเพราะว่า ตัวเงินเนี่ยมันโอ้เลือดสี่พัน มันจะถ่วงคนอื่นนะบางคนเขาอาจจะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ อาจจะหลุดตัวมันอาจจะหลุดได้นะถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวที่จัดการดีๆนะ ต้องช่วยกันนะครับหลักๆก็ควรจะเล่นกับเพื่อนเนาะโอ้มาแล้วตัวเกราะนะโอเค นั้นกิลดัสได้ใช้แล้วนะครับ นี่จะวางกิลดัส สคริปต์เว็บนี้น่าจะลงตัวได้นะคิดว่าราชามดน่าจะลง วางราชามดก่อน ตีสกัดไปก่อนนะ เพื่อนลงใครโอ้เพื่อนลงตรงนี้เลยเหรอโอ้โหรอโอ้โห หล่อห้าเลยนะสคริปต์เวฟเนี่ยจะต้องวางลักเอ้ยต้องวางนี่แล้วล่ะ ต้องวางเจ้า นี่เลย เอาดิ มาละโอเค สลายเกาะห้าก่อนนะสลายเกาะก่อนไม่นั้น ลำบากนะอาจจะเล่นลำบากเลยนะ เออหยิบบูมาผิดตัวอีกเจริญ อ่าโอเคสลายเกาะห้าสำเร็จนะ ก็จะได้ตีกันต่อนะ เพื่อนก็ฝากดูตรงอื่นกันด้วยนะครับนะ นี่ก็จะเป็นเต้ตรงกลางเลย เอออ่ะนี่แหละ เต้ตรงกลางนะ ก็เป็นสองตัวใหญ่นะเออสลายเกาะไป ชาร์จไปนะตีตรงๆเฮ้ยตัวตัวยากนะเนี่ยทุกคนไม่ใช่ว่าง่ายนะ เลือดเยอะมากนะครับ ตัวเงินก็ต้องทำนะตัวตีก็ต้องลงนะ ตัวเงินไปด้วยนะ มีตัวบินไปนะมีตัวบินนะฮะก็ให้ราชามดของเบเคลียร์ไปก่อนนะ โอ้โนเลือดสองหมื่นเลยเหรอโอ้แล้วจะทำยังไงล่ะนี่ใครมีเออร์วินไหมนี่ ไม่ใส่เออร์วินมาด้วยนะ ทำว่าปีก่อน เวฟแล้วนะ ตัวเงินกันด้วยนะทุกคนนะอย่าลืมมาตัวเงินนะ อ่าคือตัวแอร์แล้วล่ะทุกคน เนี่ย ตัวแอร์เนี่ยตียากนะ ไอตัววางพื้นเนี่ยทุกคนตีกันได้นะแต่ตัวแอร์เนี่ยหลุดไปแล้วนะทุกคน ไม่มีเงินอ่ะ รีบมากนะเพราะเวลามันจะหมดแล้วด้วยนะแล้วมันดันเป็นตัวแอร์ทุกคน การแอร์ยังไงล่ะครับทีนี้ ยาวเลยตรงนี้ไม่มีวางแอร์ผมอีกทีนึงทางบ้านเลย ยุ่งละ มาละมามาแต่คิดว่าน่าจะทะลุมาถึงนี่นะมันคือจะวางนี้ ต้องยอมมากันนะทุกคนนะโอ้ damage ก็ มั่วไปหมดเลยนะ ด้วยความที่เป็นครั้งแรกแหละทุกคนมันก็เลยอาจจะ ไม่มีเขาเรียกว่าไงอะ concept ที่ ที่ชัดเจนในการจะลงนะแนะนำนะครับหาตัวตีแอร์นะมาด้วยนะมาเคลียร์นะแบ่งหน้าที่กันให้ดีนะครับไม่นั้นจะเป็นแบบนี้นะอันนี้ก็คือลงกับคนต่างชาตินะมันก็จะมั่วๆนะ เขา ไม่ได้คุยกันอยู่แล้วนะถ้าลงกับตี้ตัวเองเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะ หลังจะหลุดหรือเปล่าเนี่ย ด่านดูง่ายๆนะ ถ้าเกิดสามารถคุมแอร์ได้เนี่ยก็ตรงนี้นะครับวางได้ยาวๆเลยนะ เดี๋ยวว่ามันน่าจะลำบากแล้วแหละถ้าอย่างนี้ นี่อะไรเนี่ยว้าว นี่อะไรฟิเซอร์ อ๋อเป็นตัวใหม่เป็นเป็นตัวเก่าที่เขาเรียกว่าไงเป็น skin ใหม่นะ ใกล้ นี่นะนี่เป็นฟิเซอร์ skin ใหม่นะ แอร์หน่อย เรียบแล้ว พยายาม up ตัวตีไปด้วยนะทุกคนนะตัวเงินก็สำคัญนะมันต้องแบ่งหน้าที่กันนะหลักๆต้องหกคนอ่ะ เออช่วยกันถึงจะผ่านนะครับ วันนี้โชคดีเขามีม้านะพี่เอไม่ได้หยิบม้ามานะครับ เดี๋ยวต้องมาคอยกันแอร์นะทุกคนเพราะดูแล้วไม่มีใครมีตัวแอร์ดีไปกว่านี้ละ นะ คอยกันแอร์ให้เขานะ damage พื้นก็ให้เขาทำกันไปนะ เอาอยู่อยู่แล้ว damage พื้นนะแต่ส่วนใหญ่ damage แอร์เนี่ยน่าจะไม่ไหวกันนะ แอร์นี่น่าจะไม่ไหวกัน ยังไม่ตายนะ ตัวนี้ตีหกพันกันอยู่ที่บ้านนะ เกราะเยอะอยู่นะเอาเรื่องนะครับตรงนี้นะ เกราะเยอะเอาเรื่องครับนี่แอร์ก็เลือดเยอะเอาเรื่องเหมือนกันฮะ โอเคสวยเลย ตีมาติดตรงนี้นะ ช่วย ลดทอน damage จากแอร์นะนี่มีซากุระช่วย buff damage ได้ด้วยนะ เออขอบคุณเพื่อนที่วางซากุระนะครับ หยิบบูมาผิดตัวมาแต่ไม่มีปัญหา อ้าวโอเคเราชนะตีเอออ่ะทำ damage ไป ได้อยู่วงกว้างอยู่นะครับ อัพตัว ตัวเงินสักนิดนึงด้วยนะอย่าลืมนะตัวเงินสำคัญนะ ไม่มีใคร ช่วยแอร์เลยแล้วเราก็ใส่แอร์มาแค่ตัวเดียวนะคือจัดแบบรีบๆทุกคนก็เห็นนะ <laughs> จะรอดไหมเนี่ย ขยายตรงนี้นะจะได้ทำ damage กันเยอะๆหน่อยข้างหน้า ถ้าข้างหน้าเอาอยู่เนี่ยพี่จะขายตัวข้างหลังแล้วนะ ไม่ได้ใช้แล้ว เสียดายเหมือนกันนะครับเพราะว่าอัพไปเยอะอยู่นะกลัวหลุดเมื่อกี้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะ ด้านหน้าแล้วกันนะครับ จะได้ทำ damage กันนะ อู้แอร์แอร์มีเกราะด้วย อู้ เอาเรื่อง นะ สำหรับอันนี้พูดคร่าวๆเลยนะคิดว่ายี่สิบ wave แน่นอนนะครับยี่สิบ wave นะลง raid นะครับยี่สิบ wave เนาะใช้ตัวเหรียญเงินนะจากการสุ่มกาชาเกลือนะครับเป็น ของในการเอามาทำนะ มาทำตั๋วนะครับใช้ได้หนึ่งตัว สองพันห้าร้อย นะได้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ลงเสร็จจะได้อะไรเดี๋ยวรอดูพร้อมกันนะครับหนึ่งนะต้องมีตัวสลายเกราะนะครับพวกจูโซนะครับพวกกิลดัสนะครับ ได้นะ ตัวตีเลือดไหลก็ได้นะครับนะแล้วก็สองครับตัวแอร์สำคัญมากครับเพราะเลือดแอร์เนี่ยเยอะเยอะมากเยอะกว่าตัวยืนพื้นอีกนะตัวยืนพื้นไม่หลุดมาเลยสังเกตยังมีแต่ตัวแอร์ที่หลุดนะครับ เพราะงั้น ให้ความสำคัญกับแอร์นิดนึง จะได้ผ่านกันง่ายๆนะ เออตัวแอร์พี่เอก็ทำหน้าที่ได้ดีอยู่นะมาแล้วครับบอส เมกามาชาเมกา แมชชีนวิเซอร์โมซัวเอออะไรสักอย่างน่าจะตายนะตัวนี้เออโอเค เดี๋ยวได้ อัพไปครับผม โอ้พี่เอได้แต่ลงตัวแอร์นะตัวอื่นคงไม่ได้ลงเลยนะฮะ ไม่ได้อัพตัวอื่นด้วยนะเพราะว่ากลัวแอร์มันหลุดนะ เออ ว่าแอร์หลุดนะฮะ ถ้ามีคนแบ่งหน้าที่กันเนี่ยก็จะดีมากนะครับ ลง raid อย่าลืม wave บอสตายแล้วนะนี่ตัวแรกนะฮะ skip wave โอเคอ่ะตัวแอร์ก็เริ่มดีขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะ ได้ เดี๋ยวจะเริ่มอัพตัว damage บ้างนะเพื่อที่ จะได้อันนี้แถวตรงเลยนะตัวเต้นี้ดีเลยนะ damage เยอะอยู่นะครับเต้เรา เอาคิวดัสขยับไปแล้วล่ะครับทุกคนเพราะเพื่อนเราวางตัว damage ไว้ข้างหน้านะเพราะงั้นเดี๋ยวตัว damage เนี่ยจะไปตีโดนโล่ก่อนนะแต่ที่กิวดัสเนี่ยจะได้ตีโดนโล่นะครับ ขั้นแรกลงมาก็สลายโล่ได้เลยนะ อ่า เห็นไหม damage แอร์ไม่ไม่มีได้ทำเลยนะครับหลุดมารัวๆเห็นไหม อ่าเพราะงั้นเดี๋ยวตัวแอร์ของเราจะได้ตีได้ออกลง โชคดีนะฟรีเซอร์ตัวนี้มันเป็นตัวพื้นนะมันก็พอที่ได้เพื่อนทำ damage ใส่ อ่าเพิ่มวงตีตรงนั้นเลย สวยเลยการแอร์เอาอยู่นะ จากห้าคนตอนนี้เหลือสี่คนนะครับแบกกัน นะ ฝรั่งนะครับอเล็กนะอเล็กนะเขาแบกจัดเลยนะ น่าจะเคยลงมาแล้วแหละนะเลยรู้ว่าต้องลงอะไรยังไงเจลาวตี พันกว่าเป็นตัวแอร์ด้วยนะ โล่กันไป เงินสักนิดนึง wave สิบแปดแล้วนะยี่สิบ wave แน่นอนนะครับอย่างที่บอกไป อ่าอัพตัวแอร์ไว้นะเผื่อได้ใช้ตีนะฮะ สิบเก้า wave แล้วนะ อืม มั่วๆอะไรก็ได้นะ โอ้แต่งตัวเป็นตำรวจเลยคุณคนนี้ นะครับ damage จัดจ้านมากๆนะน่าจะมาจากนักสือนะคิดว่า นักสือกับเอลซ่าของเขานะ กรเขาตีเก้าหมื่นกว่าโอ้โหสุดยอดตึงจัด ไม่เป็นไรครับผมเขาก็มาตีตัวพื้นนะเราก็ตีตัวแอร์นะ ไป อย่างนี้คราวหน้าเราก็วางแอร์ตรงนี้ได้เลยทุกคนดักเลยดักจุดเกิดเลยนะ พี่เอเสียท่าแล้วนะไปวางไกลสักหน่อยนะไม่ได้ทำ damage นะ แต่ถือว่ากันหลุดแล้วกันนะมองว่ากันหลุด มาแล้วบอสสามดาว อ่ะ wave สุดท้ายครับผม อ่าโอเคบอสมาแล้วนะขายเงินตัวนี้ก่อนนะ บอสลงมาแล้วนะเดี๋ยวบอสเกิดนะนี่บอสยังไม่เกิดนะ แม็กแล้วมาแล้วนะครับเซลนะครับไหนดูเซลหน่อยเซลมาแล้วนี่โคลนเซลมาก่อนนะเออ ครับ เซลมาเซลอยู่ไหน ตัวเซลอยู่ไหนเนี่ยมีแต่โคลนเซลอยู่ไหน ในดงนี้หรือเปล่า นี่ไงเซลนะครับอ่า เซลมานะ ตัวนี้ max ละครับตัวนี้หน่อย แตก easy เลยทุกคนนะครับไม่ยาก ก็จบก็ได้สองร้อยเพชรนะครับผมอ่าแล้วก็ได้เจ้า power cell ตัวนี้มานะก็เป็น อุปกรณ์นะ อ่าส่วนตัวละครเนี่ยได้จากใน raid นะนะครับต้องต้องสุ่มเอาเหมือนกับเจลลี่นะเจลาวนั่นแหละนะโอเคประมาณนี้กันใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่อง Acapital ด้วยครับผมสวัสดีครับ